สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเราเวลาประมาณ บ่ายสามนะคะ แดดแรงนิดหน่อยนะคะ วันนี้ เป็นคลิปที่แบบว่ารู้สึกว่ามีประโยชน์ที่สุดตั้งแต่ทำงานที่นี่มานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เหล่าๆพี่ช่างของเราบำเพ็ญประโยชน์กันหน้าบริษัทคุณผู้ชมนะคะ ก็คือเป็นการตัดหญ้าถางหญ้านะคะ เพื่อต้อนรับคุณลูกค้านะคะ เวลาเดินทางมาจะได้ดูสะอาดตานะคะ ดูดีปะดูดีปะนะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะ วันนี้ ด้วยความที่เป็นคนสวยแล้วก็จิตใจดีนะคะกล้าพูด นี่ค่ะดิฉันก็ทำการสั่ง ชาไข่มุกนะคะ มาให้พี่ๆน้องๆของเราได้รับทานแก้ร้อนกันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ เพราะว่าดิฉันรู้สึกตื้นตันมากเพราะอย่างพี่โจ้เกิดมาไม่เคยทำดีเลย นี่ทำดีเป็นครั้งแรกดิฉันก็เลยเลี้ยงชาไข่มุกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพร้อมรถเปิดประทุนคู่ใจของเรากันนะคะ คันนี้ก็นำเข้าจากญี่ปุ่น แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีทั้งน้ำเปล่า แล้วก็ชาไข่มุกคุณผู้ชม โอ้ดูพลุงพลังมาก เป็นคนดีทำไมมันยากจังวะ นะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินกลับก่อน เออ เดี๋ยวหอดหนางานพี่น้อง หอดมองเขาตัดหญ้าเจอกันนะคะ คุณผู้ชมว่าดิฉันจะไปถึง จุดหมายปลายทางไหมนะ สภาพ ปั่นจักรยานก่อนพี่น้อง นะคะ โอ้ย หลอดบ่น้อน้ำกระนัก นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นการทำดีครั้งแรกในชีวิตของพี่โจนะคะดิฉันก็ ต้องสนับสนุนในความดีของพี่ชายซะหน่อยนะคะ นี่ปั่นจักรยานมาสวยๆเก๋ๆอย่ามีรถมาเด้อ อย่ามีรถมาเด้อลมแท้เด้เนี่ย <laughs> ช่วยด้วย <laughs> โอ้โห มากันกี่คนเนี่ย อ้า เบรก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  เบรกโอ้ยพี่น้องเบิ่งสภาพ ป้าดอยู่ทั้งกกไม่กับมีตีบานที่เนี่ย
มายังครับผม
<laughs>
มาส่งเสบียง
ก็คือประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าตั้งแต่เกิดมาการครั้งนี้เป็นการทำดีครั้งแรกในชีวิตของพี่โจ
โอ้ย
<laughs> เราก็เลยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่เห็นยี่ห้อ ต้องเป็นสปอนเซอร์ก่อน ก็เลยนำ น้ำปานะนะคะ แล้วก็ชาไข่มุกมาให้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเวลามาบริษัทของเรานะคะ เพราะว่าทางมามันก็กุ๊กกูอยู่แล้วคุณผู้ชม แล้วถ้าย่ายังจะลกอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบริษัทขายรถแมคโครไม่ใช่บ้านผีสิงนะคะ เราก็เลยทำการ ตัดหญ้าข้างทางให้นะคะ เจ้าจะตัดไปหอดไซมือนี่
อ่าคุณอาโป้ง โป้งยาดอง
สุดลูกหูลูกตาไปเลย ให้พี่เขากินได้ตอนไหนเนี่ย
เออไอ้นี่ก็กินมัน
ให้พี่เขากินได้เลยบ่
เออกินแล้วเขาเธอจังมาเตะขนาดไหน
โอ้ป๋าอันนี้เป็นชาไข่มุกค่ะ
ครับผมมากผมกำลังคอยแห้งพอดี
อู้กำลังคอแห้งพอดีว่ะสัน
ออกมาแค่
<laughs> บอกกินเป็นเนาะ มีผู้ใดอีกเนี่ยมีผู้ใดอีก
ไอ้ที่โอ๊ตมากินเนี่ยที่โอ๊ต
ลีโอไม่กินใช่ไหมกินเป็นหรือเปล่า
กินเขาทำไม
กินแต่เหล้าขาวบ่
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้าเจ้าตัดก่อน นะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ดีกว่า เราจะไม่ทำลายบรรยากาศการทำงาน เอาแล้วนี่เธอมีหน้าที่อะไรนี่
หวานครับ
เธอมีหน้าที่อะไร <laughs> ปาโถ มีหน้าที่กวดบ่ เอาฟิลฟิลหนึ่งแก้วลูก หนึ่งแก้ว
ใกล้ร้านขายเลย
ยังก่อ
ใกล้ร้านขายนะคุณแม่
ร้านร้านค้ามีอะไร มีเบียร์วะ <laughs> ใจเย็นๆเนาะ เอาเชิญค่ะ พี่น้องวุ่นวายบักค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวันนี้จะตัดตรงไหนบ้างนะคะ นี่เห็นบอบริสอมแต่รถเด้พี่น้อง นะคะบริสอมแต่รถบำเพ็ญประโยชน์พร้อม ป๊าดนี่นะคะ ทีมงานของเรา ก็เห็นความแตกต่างขึ้นมาบ้างเล็กน้อยสำหรับทีมงาน บำเพ็ญประโยชน์ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องอะไรเนี่ย เครื่องอะไร เครื่องตัดกิ่งไม้
เดี๋ยวจะเทสให้ดู
โอ้เดี๋ยวจะ test ให้ดู ว้าว test ไป test มาหลุดนี่เขินเลยนะ เออ พี่ดาพี่น้อง เออ ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะคะ เออ ขึ้นมาเยอะอยู่ไม่ขึ้นมาหน่อย อันนี้นี่เป็นอหย่างเนี่ยกำลังใจบอกเป็น เอฟ ซี นะคะ นี่กำลังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปนู่นสุดไปนู่นแล้วก็เลี้ยว ซ้ายอีก เลี้ยวซ้ายไปอีกนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เดี๋ยวดูรีวิวรถแมคโครทุกวันเดี๋ยวจะเบื่อนะคะอันนี้เราก็พามาชม นอกจากการซ่อมรถนะคะ ของพี่ๆทีมช่างเราทำอะไรอีกนะคะ เป็นคนมีประโยชน์อยู่เด้ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อยาวๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดู นู้น อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องตัดกิ่งไม้ ไปดูไปดู อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกของบริษัทของเรานะคะนี่ บางนาแทรคเตอร์ อันนี้ขออนุญาตไม่เข้าไปใกล้มาก นี่ทีมงานของเฮาพี่น้องกำลังตัดกิ่งไม้ อย่า ชมบอกเลยว่า นี่เป็นที่มาของคำว่าทำงานไม่เน้นเงินเดือนนะคะเน้นเอาหน้านะคะ <laughs> บ่เน้นพี่น้องบ่เน้น ร่วมงานตกเย็นก็เน้นร่วมวงนะคะเราไม่เน้นร่วมงานเราเน้นร่วมวง นะ อันนี้บอกบอกคุณผู้ชมไปว่าอันนี้เป็นที่มาของคำว่าทำงานไม่เน้นเงินเดือนเน้นเอาหน้านะคะ ไปเลยจ้าไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกนะคะรอบๆบริษัทของเรานะคะ ที่ของใครไม่รู้แต่เราเราตัดต้นไม้ตัดหญ้าให้นะคะต้องการหรือไม่ต้องการเราไม่รู้แต่เราทำไปแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยเลิศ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  นั่นนั่นมันยังเนาะอุปกรณ์ <laughs> โอ้ยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ อย่างที่บอกไปนะคะพามาดูทีมงานของเราตัดหญ้าข้าง ด้านด้านนอกบริษัทกันนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะ ให้พี่ๆเขาได้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ เพราะบางคนเจอกล้องแล้วเขิน ไปกันเด้อเดี๋ยววันหน้าถ้ามีบรรยากาศ ดีๆแบบนี้นะคะจะเก็บมาฝากคุณผู้ชม เอฟ ซี YouTube ของบางนาแทรคเตอร์กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย